อุ้ยกอง
ทีหลัง ทีหลังขออนุญาตก่อน
ฟรี item อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้ายว้าว
คุณเขาจะรับ ที พี ผมไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเอาของไปให้เอาของไปให้รางวัลคนชนะ เนี่ยล้อหลอกเนี่ยล้อหลอกเนี่ย ล้อหลอกเนี่ยอย่างนี้เขาล้อหลอกว่ะคนดู
นะมันมันมันให้กับดักเหรอ สรุปมันกับดักหรือนี่เกมอะไรเนี่ยกูจะได้ว้าไปเนี่ย ฮะ
เออ
ยังไงกันแน่
คนดูเอาดีๆดิ เราคนดูกันจริงไหมวะ
อ้าวคนดูกูถามเนี่ยไม่รู้คนดูจริงหรือคนดูปลอมหกร้อยคนกดไลค์ด้วยอะ มันเป็นกับดักหรือมินิเกมครับกูจะไป สักทีเหอะ มินิเกม
มิ มินิเกมแจกจริง
แจกจริงเหรอ
ข้ามสะพานไป
โอเค
อะไรวะข้ามสะพานไปอะไรวะ
โอเคครับ
ข้ามสะพานสีชมพูไป ของฟรีโคตรง่าย
มินิเกมโอเคโอเคครับได้ครับ
เล่นผ่านออกไปเลยไว้
มันรวยมากเลยเหรอมึงเอามันไม่อยู่ละ โอ้หวยแจกปลอมไอ้เหี้ย มันหลอกมึง
เออ
มันไม่อยู่แล้วมันหลอกพวกมึงเว้ยไอ้ไอ้ฟิล์มอ่ะไอ้หนึ่งสองศูนย์เก้าเนี่ยนะ เนี่ยรับดิ โหลน้อง ลูกศรสีม่วงข้างบ้าน ลูกศรสีม่วงข้างบ้าน ลูกศรสีม่วงข้างบ้าน
ไหนวะ
ลูกศรสีม่วงข้างบ้าน ไหนวะ โหลครับไหนครับ ข้ามสะพานอยู่ข้างบ้านมึง ฝั่งสะพาน เฮ้ยใครอยากไปเอาก่อนนะคนในบ้านอะ รู้เรื่องไหมเนี่ยผมต้องเอาให้พี่มาลีก่อนนะ พี่เฟรม
ใช่
เออจะเอาอย่าให้ใครมาต้องให้พี่มาลีก่อน
ดุ๋ยไปเล่นมินิเกมที่หนึ่งสองศูนย์เก้าทำทีมัน
ข้ามสะพานไป
อ๋อนี่ไง
คาใจเพชรเยอะนะ
อะไรวะ
โอเคครับนี่ครับตรงนี้แล้วไงต่อนี่ไง อ่ะไงต่อเนี่ยไอ้เหี้ย
ลิงดีใจลิงยิ้มมีคน
เฮ้ยเฮ้ย มาวะ
ยังไงอีกอะ
มาดูกายกรรม ลิงเล่นเกมลิง โชว์ความฉลาดต่ำต่ำการกระทำลิงกลางสมอง
ช่วยกันกดไลค์ให้ถึง
ก็ลิงหน้าก็ลิงสันดานยังลิงพ่อเป็นลิงแม่เป็นลิง
สองสามร้อยคนได้ไหมครับ คนดูตั้งหกร้อย
โอ้ย
ลูกก็ลิงลิงนรกลิงสถุน
โอ้ย
ลิงปัญญาอ่อนต่ำ
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ไหวกับมึงแล้วนะมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้ควาย ลิงพ่อลิงแม่มึงมานั่งเล่นเกมให้มึงดูไอ้ควาย ฮะ ลูกอีเหี้ยลูกอีนรกลูกอีสัตว์ลูกอีเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ สัตว์ เหี้ยไม่รู้จะหาคำไหนมาด่ามึงแล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เหี้ย พูดแม่งอยู่นั่นแหละ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเพชร อุ้ยเพชร อุ้ย อุ้ย อุ้ยใช้ได้เพชรมันยังไงวะ เอ้ยมันมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่รู้เฮีย อุ้ย
อุ้ยมาอีกแล้วว่ะ
ฟรี
อุ้ย
คนดูบอกมินิเกม
อุ้ยมันวางทีทีแล้วกูฉลาดว่ะน้อง <laughs> ควาย มึงหลอกกูไม่ได้เลยโง่ กูมันฉลาดไอ้สัส กูมัน ดุยจะโง่ให้คนดูดูหรอไม่ใช่ไม่ใช่นะฉลาดอยู่แล้วฉลาดอยู่แล้วครับ กูไม่โง่ให้มึงพวกมึงดูหรอกไอ้โง่ กูในระดับไหนแล้วกูไม่ใช่พี่ตาเฮ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่
หมดบัญชีหนูให้พี่หมดเลยค่ะ
หกบาทเอ้ยขอบคุณครับหกบาท ขอบคุณครับ ไม่โง่หรอกกูบอกเลยพวกมึงอะโง่แผนแบบเด็กน้อยมึงยังเชื่อ ไอ้เหี้ย
เออ
ตรงๆมา โอ้เพชรฟรีเพชรฟรีมากขอบใจมากนะน้องเพชร ฟรีขอบใจมากที่หลังไม่ต้องนะทำอย่างเงี้ย
หลอกไม่ได้
เอา ที่หลังไม่ต้องนะอย่างเงี้ย
หลอกไม่ได้หรอกครับ
ไม่ต้องนะ ที่หลังไม่ต้องนะขอบคุณนะเพชรฟร
คือีพี่
ฟรี item
พี่คือพี่ดุ๋ยเขาเก่งอยู่แล้วครับหลอกหลอกหลอกไม่ได้หรอกครับ
อืมฟรี item กูก็ขุดดี free item อ่ะ มีประตูให้กูเปิดใช่ไหมอ๋อดุยไม่เปิดดุยไปอีกทางอุ้ยมินิเกมอ่ะ อุ้ย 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 อุ้ยง่ายมากอู้น้องสร้างไว้ง่ายเกิน อุ้ยง่ายมากง่ายมากเลย
เออ
อุ้ยอ่ะ อุ้ยกอง
ทีหลัง ทีหลังขอยากกว่านี้
ฟรี item โอ้ยเพชรเหี้ย อุ้ยอุ้ยขอบใจมากอุ้ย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 ว้ายว้าย
อุ้ย โอ้ เหี้ย
เอาเพชรไปไหนหมดน่ะ โอ้ย เฮียโอ้ยโอ้ยเสียดายว่ะเฮียอย่างนั้นมาสี่เม็ดอู้ขอบใจมากนะเฮียยังไงก็ได้ของฟรีกูไม่ตายด้วย กับดักโง่ไปหน่อยนะน้องไปหาทำมาใหม่นะ ไอ้โง่ เอ้ยไม่ใช่โทษน้องกับดัก ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะพี่ฉลาดเกินนะเหมือนเหมือนเหมือนกับดักหลอกเด็กสองสามขวบอ่ะหลอกคนโง่อ่ะ แต่พี่ไม่โง่
เปิดในคอมเนี่ยเหรอ เชี่ยเขาเขารู้เลี่ยมเหรอวะ
น้อยมึงยังเชื่อ ไอ้เหี้ย ตรงๆมา โอ้เพชรฟรีเพชรฟรีมากขอบใจมากนะน้องเพชร
เชี่ย
ฟรี ขอบใจมากที่หลังไม่ต้องนะทำอย่างเงี้ย
เชี่ย
เอา
เชี่ยฟรีจัดอะมันจะเป็นการตีมไนท์มันไม่ตีมไนท์ได้ไหมผมแค่ดู
ที่หลังไม่ต้องนะอย่างเงี้ย
reaction เฉยๆอะ
ไม่ต้องนะ
เชี่ย
ที่หลังไม่ต้องนะขอบคุณนะเพชรฟรี
เชี่ยเพชรฟรีอ่ะ
ฟรี item
พี่คือพี่ดุ๋ยเขาเก่งอยู่แล้วครับหลอกหลอกหลอกไม่ได้หรอก
อืมฟรี item กูก็ขุดดี
ไอ้เชี่ย
free item อ่ะ มีประตูให้กูเปิดใช่ไหมอ๋อดุยไม่เปิดดุยไปอีกทาง
เอ้ย กูว่าแล้ว
มีเกมอ่ะ
มีดีเกมไหม
อุ้ย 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 อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ใช้ได้ว่ะ
อุ้ย
เอาดี
อุ้ยง่ายมากอู้น้องสร้างไว้ง่ายเกิน
เออแจกของมันแจกของไงพี่
ง่ายมากง่ายมากเลย
มันแจกของไง
อุ้ยอ่ะ อุ้ยกอง
ทีหลัง ทีหลังขออนุญาตก่อน
ฟรี item โอ้ยเพชรเหี้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
อุ้ยขอบใจมากอุ้ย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 ว้ายว้าว
<laughs>
เอาเพชรไปไหนหมดน่ะ โอ้ย เฮียโอ้ยโอ้ยเสียดายว่ะเฮียอย่างนั้นมาสี่เม็ดอู้ขอบใจมากนะเฮียยังไงก็ได้ของฟรีกูไม่ตายด้วย กับดักโง่ไปหน่อยนะน้องไปหาทำมาใหม่นะ
เฮ้ย ได้ครับพี่
ไอ้โง่
เดี๋ยวไว้เจอกันว่ะ
เอ้ยไม่ใช่โทษน้องกับดัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันว่ากับดักหน้าเดี๋ยวเราโอ้โห
น้องไม่เท่าไหร่ พี่ฉลาดเกินนะมันเหมือนเหมือนกับดักหลอกเด็กสองสามขวบอะหลอกคนโง่อะ แต่พี่ไม่โง่อะ
จริงจริง
ทุกคนมาดูโชว์ละครลิงหาเพชรกันเร็ว
มาอีกอะ
ลิงเอ๋ยลิง มาเอาเพชรนี่มามะลิงจ๋า
มาอีกอะ
เพชรอยู่นี่ไงจ้าลิง
เดี๋ยวรอบหน้า
อยากได้เพชรลิงอยากได้ทอง
รอบหน้าไว้เจอกัน
ตะปบมือ
ไปปิดไลฟ์ละปิดไลฟ์พี่ดุ๋ยละ รอบหน้าเราไว้เจอกันว่ะ แม่ง ราชาราชาการแกล้ง Minecraft แม่งลุกลี้ลุกลนเลยว่ะคนดู ทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ ขอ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 กลับบ้านไปคิดแผนแกล้งก่อนนะบันด้ามึงโง่เฮ้ย ถ้าผมอ่ะเอาจริงป่ะผมไม่กะให้เขาตายอยู่แล้วหรอกเพราะว่าเกาะเขาโหดเว้ย get ปะ get ปะ เพราะว่าเกาะเขาโหดก็คือผมไม่ได้อยากให้เขาตายอยู่แล้วแค่แบบให้เขาตกใจเล่นๆน่ะอืม มันสามารถยัดยัดระเบิดได้เยอะกว่านี้เว้ยแต่ว่า ผมผมคิดไปนะมันมันยากที่เขาจะตายอ่ะ get ปะ อืม เดี๋ยวต้องไปหาแผนอื่นมาแบบถ้าเขาถ้าเขามาแหย่ผมอย่างเงี้ยรอบหน้ามีตายแน่ผมบอกไว้เลย รอบหน้ามีตายแน่บอกแค่นั้นแน่ ผมบอกแค่นั้นน่ะ เออผมบอกไว้แค่นั้นน่ะ บอกไว้แค่นั้นน่ะ ผมบอกไว้แค่นั้นน่ะ เออมัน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 ตายยากเว้ยแบบเกาะกับแต่ละคนแม่งเกาะแม่งโหดหมดแล้วอ่ะเก็ตปะคนดู อืมอันนี้แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มไง ทำสักร้อยลูกโอ้โห เอาแค่หยอกหยอกไงรอบนี้หยอกหยอกแบบแค่ตกใจเล่นๆแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างงี้ ไหนวะมีเหรอมีเหรอ ไม่ก็คือผมจะแจกเขาอยู่แล้วไงเออ ก็คือผมจะแจกอยู่แล้ว บินโชว์หน่อยเฮ้ยผมผมเอาของเอาของไปโชว์ดิเอาของไปโชว์ดิ เอาของไปโชว์ดิวะ เอาเอาเอาของไปให้ด้วยหน่อยอ่ะ เขาจะรับ ที พี ผมไหมคนดูคิดว่าเขาจะ stream เอ้ยเขาเขาจะรับ ที พี ผมไหม ใช่หรอ เขาจะรับ ที พี ผมไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ อุ้ยรับว่ะเอาของไปให้เอาของไปให้รางวัลคนชนะ แน่ล้อหลอกแน่ ล้อหลอกแน่ ล้อหลอกแน่อย่างนี้เขาล้อหลอกว่ะคนดู นี่นี่ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินโชว์แม่งเลย เดี๋ยวบินโชว์เดี๋ยวนี้เขาล้อหลอกว่ะคนดูดูดิเดี๋ยวนี้มีล้อหลอกแน่เดี๋ยวนี้มีล้อหลอกว่ะ มีเปล่ามีเปล่านี่นี่นี่ <laughs> ล้อหลอกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาล้อหลอกว่ะคนดู <laughs> กลับบ้านเลยกูเขาบอกจะซื้อต่อห้าสิบ ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ด้วยผมไม่ให้ด้วยแค่นั้นแหละ ผมไม่ให้ด้วย ผมไม่ให้ด้วย
จริง
ทุกคนมาดูโชว์ละครลิงหาเพชรกันเร็ว
มาอีกอะ
ลิงเอ่ยลิง
มาอีกอะ
มาเอาเพชรนี่มามะลิงจ๋า
มาอีกอะ
เพชรอยู่นี่ไงจ้าลิง อยากได้เพชรลิงอยากได้ทอง ตะปบมือขอมันง่ายไปโคตรจะละครลิงตลกชิบหายไอลิงเอ้ย
เฮ้ย มึงเป็นอะไรของมึงวะ เพชรกูว่าได้มาฟรีเนี่ยมึงเป็นอะไร ฮะ กูไม่ได้ไปตบขอมือพ่อขอมือมึงเลย ควายเนี่ยกูได้มาฟรีมึงเห็นป้า เต็มเต็มอิ่มอิ่มไม่เจ็บตัวอะไรเลย free item อ่ะเพชรน่ะอืมสี่ม็อกเท่ากับกี่ม็อกวะไอเอก เอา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 เก้าคูณสี่ดิเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเอ็ดเก้าสี่ยี่สิบหก อู้ ยี่สิบหกเม็ดแน่เยอะเนาะขอบใจมากนะน้อง ยี่สิบหกเม็ดน่ะ
เก้าสี่ เก้าสี่สามหก
ยี่สิบหก
เก้าสี่สามหกนะเฮีย
รู้แล้ว กูรู้แล้ว กับดักง่ายเกินไปอ่ะขออีกได้ไหมอ่ะขอเพชรฟรีอีกได้ไหม อ่า อิ่มมากอิ่มมาก
มีอีกไหมว่ากับดักโง่ๆเนี่ยมีอีกไหมว่า
เอ่ยอีกไหมวะกับดักโง่ อิ่มมาก อิ่มมากมาก
มีอีกไหมว่า
ขอบคุณนะครับน้องอิ่มมากเลยเพชรฟรี ไม่ตายไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยขอบคุณครับ
อ่ะฮะ คือมันจะหลอกแบบพวกเซียนๆแล้วไม่ได้หรอกของแบบเนี้ย
จะมาหลอกอัศวินรัตติกาลแบบกูไม่ได้หรอกเข้าใจปะ นี่นี่เฮียนี่มึงแบนนะ stream นี้มีกลิ่นตุตุ
จริงจริง
โหลครับใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรจะได้ซื้อไปใช้มั่งอะแบบได้กลิ่นทุกอย่างจะได้ไปดมแบบกลิ่นหีกลิ่นนมอะ เมียมีให้ซื้อไหมอะบอกแหล่งกันดิแบบ
ไอ้นี่
จับทีได้กลิ่นหีกลิ่นนมอะไรอย่างเงี้ย มึงโทรศัพท์มึงทันสมัยจัดเลยเนาะ กูไม่มึงมาแล้วได้มึงมาใช่ไหมเออน้องน้องเดี๋ยวพี่รับเดี๋ยวพี่รับเองรอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่รับนะน้องเดี๋ยวพี่รับเดี๋ยวพี่รับ เดี๋ยวพี่รับนะ เดี๋ยวเองรอพี่แป๊บ น้องน้องชาย น้องชาย
รู้จักแต่วานอนได้แก้ว แต่ตอนนี้เห็นลิงได้เพชร
พ่อมึงได้เพชรไหมไอสัตว์ ว้ายตาย ขอโทษขอโทษ บอกมาดิบอกมา บอกมายังน้องชายพี่รอเองอยู่ดีอ่ะบอกมายังเออ น้องไม่บอกมาลูกพี่รอเองอยู่เนี่ย อู้เองมาลูกน้องพี่มาลูกอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ขอขอได้ไหมอุ้ยพี่ขอได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยคืออะไรวะเย่อุ้ยเหี้ยอย่างกับสไปเดอร์แมนอะ โอ้ เฮ้ยน้องน้องพี่ซื้อต่อห้าร้อยได้ไหม เฮ้ย พี่ซื้อต่อห้าร้อยได้ไหมอู้ดูดิดูดิอย่างเท่ขอขอซื้อต่อห้าร้อยขอซื้อต่อห้าร้อยเลยขอซื้อต่อห้าร้อยซื้อต่อห้าร้อย ห้าร้อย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 บาทห้าร้อยไอ้ไอ้ห้าร้อยจริงห้าร้อยจริงให้ห้าร้อยเลยขอขอ ขอขอซื้อต่อเอา ขอขอขอซื้อต่อ ได้ไหม ไอ้หนึ่งสองศูนย์เก้ามึงจะให้กูไหมเนี่ย อ๋อ โอ้ เอาไปเถอะไอ้เหี้ยเหมือนมึงมีคนเดียวอ่ะ กูว่าหาได้เหมือนกันแหละกู ไอ้เหี้ยกูว่าหาได้เหมือนกันกูแค่ไม่หา กูละครลิงให้มึงดูไปงั้นแหละ กูไม่เอาก็ได้หรอกหาเอาเองก็ได้หาง่ายนะเองนะ เอาจริงว่าผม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 ก็หาได้เหมือนกันหรอก ที่เหมือนมันเอามาแอคอะจริงๆกูเจอไหนตีนั่นอยู่แล้วเดี๋ยวรอเจอไหนกูตีนั่นเลย กูบอกเลยเจอไหนกูตีนั่นแน่อะ
เออ
แต่แต่ก็ต้องไม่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 ค่อยอยากตีน้องเท่าไหร่นะเพราะแบบน้องให้แบบกับดักฟรีกับเพชรฟรีมาอะไรอย่างเงี้ยก็ชิลอยู่อ่ะอืม
เอาแม่งสุด
ขอบคุณนับ ขอบคุณมากนะอย่างไม่ต้องกัน ถ้าอยากทำกับดักเองก็ต้องทำกับดักแบบผู้ใหญ่อ่ะน้องแบบผู้ใหญ่ไม่ได้ทำแบบเด็กน้อยอ่ะมีไหมอ่ะ
อะ
ฮะ
ทำแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออทำแบบพี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรประมาณเนี้ยเองทำได้ปะอ๋อ มันน่าจะตันของ Minecraft แล้วพี่ว่า
เออ
เนาะ น่าจะนี้น่าจะเป็นวิธีแบบหลอกเด็กที่แบบ ง่ายเกินไป มันน่าจะไม่มีละอ๋อถ้าถ้ามีกูว่าน่าจะรู้ทันหมดอะ
กิริยาลิงชิบหาย เขาไม่ให้ก็ด่าสันดานลิงต่ำต่ำลิงกังลิงต่ำต่ำสมองวิเคราะห์
เอา เอา
อะไรก็ไม่ได้ความรู้ทั่วไปฝีดาดลิงยังไม่รู้จัก สมองพัฒนาการโคตรจะต่ำตมแต่ละครลิงหาเพชรปัญญาอ่อนชิบหายเลย
อ่ะผมจะไม่สวนพี่แล้วนะครับผมได้บรรจบแค่ตรงนี้นะอ่ะ ผมจะเงียบ อ่ะ เงียบแล้วผมไม่พูดแล้วครับเฮียอ่ะเอาเลยครับ แม่มึงอะฝีดาษนะขอสักทีแล้วกัน ไหนๆก็เฮียก็ไม่มึงก็ไม่โดนมาละ แม่มึงอะขอสักทีฮะขอส่งท้ายแค่นั้นแหละ น่าจะไม่มีแล้วเนาะ ดาดเดือดอะไรมึงเนี่ย